แพนกล้องไปนะ ไลฟ์แล้วแต่ยังไม่มีใครเข้ามาแต่เราคนเข้ามาเดี๋ยวแพนกล้องไป
จะดีเหรอ
ขอบคุณค่ะ
จะดีเหรอ
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ได้ไม่เป็นไรเฮ้ย
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราได้นะ
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
โรงเรียนชื่ออะไรเดี๋ยวไทยแทนให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนั่งกับน้องพี
ขอบคุณค่ะเบเติ้ล โอเค
ใครเอาอีกไหม
อุ้ย
ยูจีนมา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
เขาไลฟ์จริง
สวัสดีครับไลฟ์จริง
ไลฟ์จริงเหรอ เดี๋ยวกดเข้าไปดูดิ อุ้ยมันไลฟ์จริงด้วย
ฮัลโหล
คนดู1,000 2,000เลยเหรอน้องพี
นี่ค่ะตอนนี้อยู่กับเพื่อนๆนะคะ หันฝั่งนี้อ่ะ
อาหารแบบนี้สวัสดีค่ะ
นานๆจะเจอเพื่อนทุกคนไม่เจอกันอุ้ยไม่เจอกัน
ตั้งแต่
เกิน2 ปีปะ
น้องพี ใช่ใช่
เพราะว่า 3ปะหรือ 2
3 ปีปะ
เจอน้องพีครั้งล่าสุดที่เยาวราชก็ไลฟ์เหมือนกัน
3 ปีอ่ะ
ขยันไลฟ์ซะด้วย
ใช่ ใช
เราขึ้นของกูด้วยนะ
่
2,800เลยเหรอ น้องพีคนดูเยอะช่ำ
อืม ชอบ ตอนนี้กำลังกินขนมอยู่นะคะ
อันนี้มีสักขีพยาน3,000 คนเลยเหรอ
อืมอืมอร่อย
เฮ้ยมันมีคนคอมเมนต์มาเรื่อยๆรักพี่พีค่ะ
อร่อยไหม
ขอบคุณค่ะ ทำไม มากุ้ง นี่นะคะคนนี้ชื่อเบลค่ะเป็นเพื่อนสมัย
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
มหาลัย อยู่รัฐศาสตร์แต่ว่ามีแฟนแล้ว ชื่อยูจิน
น้องพีได้เลยเหรอเราสามารถแบบรอ
ได้ปะล่ะ
คนได้เลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
คนบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปสยามแล้วนู่นเดี๋ยวหรือเปล่า
เป็นคนดัง
เบลเพื่อนพี่พีหรือเปล่าคะ
ก็เป็นสักขีพยานทุกคนก็เป็นสักขีพยาน อันนี้ไตเติ้ลนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้ยจะบอกว่าไตเติ้ลคือเป็นเพื่อนคนแรกในคณะของพีเลย
ถูกต้องเรายืม
แต่ว่า
พี่พีมาคณะวันแรกไม่มีปากกาใช่
จริงเหรอ
ฉันเป็นคนให้นางยืมปากกา
คือไอ้คือจะบอกว่า มึงอ่ะ ขอโทษค่ะ คือบอกว่า ก่อนคือทุกคนเป็นคนแรกคนละแบบ เบลอ่ะเป็นคนแรก
อืม
แป๊บนึงนะเขาบอกว่าน้องเบลบอกพีพีว่าพี่รักพีพีมาก
ฮะ อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ย
จะบอกว่า อะไรล่ะอ๋อจะบอกว่าก่อนเข้ามหาลัยอ่ะคือมีเพื่อนแนะนำพี่การ์ตูนบอกว่าแบบ
อ่ะพี่การ์ตูน
เนี่ยก่อนเราจะเข้ามหาลัยอ่ะให้เราอ่ะเลือกเพื่อนไว้ก่อนเลย
อืมอืมหรอ
พี่กับอ๋อ
ใช่เราเนี่ยก็เลยไปสุ่มดูในไลน์
ดูไลน์เออ
จริงเหรอ
ในไลน์กลุ่มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นหน้าเบลแล้วรู้สึกว่า รู้สึกถูกชะตากับคนนี้
อืม
เราก็เลยทักไปหาเบลแล้วก็แบบก็เลยคุยกัน
เราก็ทักมาว่าแบบอะไรนะในกลุ่มคุยอะไรกันบ้างเลยปะ
เออใช่พอเข้าไปช้าค่ะ
อ่าฮะ
แต่เขาก็บอกว่ากูเพิ่งทักไปแบบ5 นาทีก่อน
เออ แล้วก็ เราเข้าไปเซ็นก่อนเราก็ไปสัมภาษณ์ก่อนที่มันจะมีงานที่ใส่เสื้อสีชมพู open house ป่ะเอ้ยไม่ใช่ open house เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ อะไรนะ
เหมือนรวม
เออ first date
first date อะ
ใช่
แล้วก็คืออ่ะอันนี้ก็คือรู้จักกับเบลก่อนแต่ตัวจริงอะที่มารู้จักที่คณะเลยคือคนนี้ค่ะไตเติ้ล
ไทยอินโรงเรียนเร็ว
ไทยอิน
เขามีโรงเรียนอยู่ที่นั่นนะคะ
ทุกคนค่ะไปเข้าได้นะคะอนุบาลปุญจกิจจังหวัดน่านนะคะอันนี้คือยึดครองพื้นที่ไอจีน้องพีเลย
ใช่คุยได้เลยแฟนคลับน่ารัก
ชื่อโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอนุบาลปุญจกิจค่ะที่จังหวัดน่านนะคะเดี๋ยววันหลังจะพาน้องพีไปเที่ยวน่านนะคะไปเยี่ยมชมกันได้เลยนะคะ
แฟนน่ารัก
tie-in เลยค่ะ ใช่ก็คือ
เออเล่าน้องพี
เป็นเพื่อนคนแรกในคณะ
เล่าให้ฟังหน่อยเราเจอกันวันแรกเป็นยังไง
พี่พีไม่เอาปากกามาค่ะถามหายืมปากกาคนนั้นคนนี้เขาก็ไม่ให้ไงคะ
ป้าหันไปก็เจอไตเติ้ลเลย
กดไลค์เพจได้นะคะ
กดอะไรเพจนี่นะคะเพจไม่ใช่อันนี้มันภาษาจีนไอเบล
อะไรนะ
เอาเพจโรงเรียนดิไอเบลเอาใหม่ ไอเบลมันผิดอันเอาใหม่
เอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ น้องพี่
เร็วๆเดี๋ยวคน
อ่ะ
ถือให้หน่อย
หายนะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
อย่าเพิ่งออกนะคะเดี๋ยวเพื่อนหาเพจอยู่
ก็ <laughs> คือระหว่างก็คือ
อันนี้นะคะทุกคน
อันนี้เจอแล้ว
โรงเรียนไตเติ้ล
ทุกคนงงหมดแล้วคุยอะไรกัน
ใครมีลูกมีหลานนะคะเข้าไปได้นะคะอำเภอปัวจังหวัด
ที่หน้านะคะ มึง
เป็น
น่าน
ต้องนิ่งๆ
จริงเป็น
นะคะ
นิดนึงต้องนิ่งๆนิดนึงนี่ค่ะ
จัง
กดไลค์กดแชร์กันได้
ได้
โรงเรียนเพื่อนพีพีนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วคือก็คือเหมือนเราเข้าไปวันแรกแล้วคือเหมือนเขาจะมีเอกสารอะไรให้เซ็นเป็นวันสัมภาษณ์
ใช่วันสัมภาษณ์
ว่าแบบทำไมถึงอยู่ๆถึงเข้ามาเรียนคณะนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่แล้วดันอยู่ภาคเดียวกัน
ใช่
อยากดูรูปแรกที่ถ่ายด้วยกัน
ไม่ต้อง
มีด้วยเหรอ
ขอร้อง ขอร้องไม่ต้อง แล้วคือทีนี้ก็เหมือนแบบเขาให้เขียนอะไรไม่รู้แล้วหันไปด้านซ้ายมือเจอไตเติ้ล
อืม
นั่งข้างเราแล้วเราก็เลยบอกว่าขอยืมปากกาหน่อย
ใช่
แล้วก็เลยเริ่มเป็นวันแรกที่รู้จักกันแล้วก็ลงไปกินข้าวด้วยกันเลยป่ะวันนั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
กินไตเติ้ลกินบะหมี่ กินก๋วยเตี๋ยวจำได้ว่าไตเติ้ลวันแรกกินบะหมี่อดทน
อดทน แล้วก็เจอกับพี่ที่เป็นลีดคณะ
ใช่พี่เกดกับพี่เฟรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้น ก็รู้จักกับอ่ะเนี่ยเราพอไปวัน first date เอ้ย see you first date ป่ะ
อ่าฮะ
ที่ใส่เสื้อสีชมพู
ใช่
ก็แบบมึงไม่ต้องเปิดนะ เราพอไปนั่งด้วยกัน
ไหนเขาไปดูดิ
เราก็เหมือนแบบไปนั่งเรียงแถวกันแล้วข้างๆก็เป็นเบลค่ะแล้วตอนนั้นจำไม่ได้เว้ย
เออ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 
แล้ว
อะไรนะ
จำไม่ได้ว่าคือเบลว่าแบบที่เคยคือคุยกันในไลน์แชทไลน์
แต่เหมือนก็มาทักว่าเบลหรือเปล่าอะไรอย่างอ่ะเออ
ใช่ ไม่มึงอ่ะหันมาหากูว่า เออ ใช่พีพีป่ะ
อ้าวคุณทักก่อนเหรอ
ใช่ บอกว่าใช่พีพีป่ะที่แบบ
มึงจำผิดหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าอ่ะกูทักก่อนให้ก็ได้
โอเค
<laughs> แล้ว ก็เหมือนแบบ
พี่พีแฟนคลับบอกให้อ่านคอมเมนต์ด้วยแต่ว่าเพิ่งอ่าน
อ๋อขอโทษค่ะ ขอโทษครับโอเค ปีปีอย่าลืมวันที่9นะ อ๋อ <laughs> ครับ ขอ35
ขออะไรนะ
ไตเติ้ลมันเอ้ยถ้าไตเติ้ลมานั่งนี่พี่จะเหงาไหมอ่ะ
ขออะไรนะ ขออะไร
ขอ35
อ๋อ
เอออะไร
อ๋อ สามห้า
เอาเองก็ได้
จะนั่ง
พี่จะเหงาไหม
ดูจากตรงนี้
โอเค ก็คือวันนี้ไม่ได้เจอเพื่อนนานมากๆค่ะก็จะมีความวุ่นวายนิด เราคือทุกคนอ่ะ คือทุกคนจะรู้ว่าแบบถ้าพี่อยู่กับเพื่อนพี่พี่จะทรงนี้แล้วก็ไม่ใช่พี่คนเดียวที่ดีดเพราะว่าเพื่อนพี่อ่ะ
ใช่
ดีดเหมือนกันทุกคนนี่
ไม่ใช่ดิน้อยกว่าพี่พีค่ะ
พี่ที่สุดแล้วค่ะ
น่ารักไหม
ไม่จริง เพื่อนพี่ดีดทุกคน
ขาย ขายรูป
ตอนนี้ยังไม่ครบองค์ตอนนี้ขาด2 คนค่ะก็คือใบข้าวกับกระติบ ก็คือแบบ
ดีเลยเหรอ
เน็ตไม่ดีหรอ
เน็ตช้าดิหรือโทรศัพท์ไอโฟน 13
ไม่ต้องดูของ ก็ขอสปอนเซอร์ ตอนนี้ยังเป็นรุ่น iPhone 13อยู่
เข้าได้
15เข้าได้แล้วค่ะ16ยังไม่มา
เลย
แล้วก็อ๋อค่ะก็คือในอยู่ที่คณะก็จะเนี่ยคบก็อยู่แค่นี้ก็คือมีไตเติ้ลเบลไม่ได้ยินหรอคะ ไม่ได้ยินหรอ
อ้าว
ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้
กล้อง
อ๋อเสียงกล้อง
อ๋อเสียงกล้องเหรอคะฮัลโหลได้ยินไหมคะ
สงสัยไอโฟน 13
เอ้ยเสียงหายอ่ะเอ้ยโม13ได้ยินไหมคะ
พี่พอลองเช็คเสียงให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยเขาไม่ได้ยินอ่ะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เสียงเบา
เขาคงได้ยินเขานั่งใกล้ขนาดนี้
หรือว่า เดี๋ยวปิดแล้วกดไลฟ์ใหม่เหรอคะ เดี๋ยวปิด
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อ่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้วใช่ป่ะคะโอเคได้ยินแล้ว แชร์เน็ตให้กูไหมผม ไอ้เขาบอกว่าให้เพื่อนเมาพี่ๆหน่อยเอาเมาหน่อยอะ แต่ว่ามันถ้าวางอย่างงี้มันจะเสียงมันจะกองปะ
ฟังไม่ได้ยิน
เอาถ้าวางไม่ได้ยินใช่ปะ
อ๋อ อ่ะอ่ะ ต้องถืออย่างนี้เหรอ
อะ อะแนวนอนอ่ะเพื่อนเมาพี่ๆหน่อย
พี่พีน่ารัก
ใช่พี่บีเป็นคนน่ารักมากนะคะทุกคนต้อง เป็นคนที่แบบ ก็หน้ากล้องเป็นยังไงหลังกล้องก็เป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นยิ่งกว่า
อ่ะ
ดีด ความดีดอาจจะยิ่งกว่า
เอออุ้ยขอโทษปึ๊บ
น้องพี่หน้าเล็กมากเลยอะ
ไม่ทุกคนก็น่าเล็ก
เนาะ ไม่
จะบอกว่า
หน้าเล็กมาก
ขาดเดี๋ยวนะขาดใบข้าวกับกระติบซึ่งตอน่นี้ใบข้าวเดือนหน้าจะกลับมา
กาติฟ ใช ก็ไม่ได้เจอ
ก็อาจจะไม่ได้เจอ
เพราะว่าเขาเป็นดาราคิวทอง
มาสาธุ
เป็นดารา
เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจนะว่าพี่ไม่ได้ดีดเพราะพี่ปกติมากในวงเพื่อน
ปกติเหรอ
อ่ะเงียบ
ปกติเหรอ
ปกติก็ได้
ปกติก็ได้
จริงๆเพื่อนพูดมากกว่านี้ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็จะเขินนิดนึงเนาะไลฟ์กับดารา
ก็แหละ ไหนเนี่ยเงียบเลย มันจะเพื่อนเป็นคนพูดเยอะค่ะ
อ่านคอมเมนต์
แม่เขาบอกว่าให้เมาหน่อย ให้เมาพี่ๆหน่อย
ทำไมคอมเมนต์มันไม่เลื่อนขึ้น
มีคนบอกให้อวยพรวันเกิดด้วย
ไหนบอกว่า
คนกับใคร
วันเกิดคนที่บอก
<laughs> เนี่ยชอบที่เพื่อนเรียกพีพีว่าน้องพี เออแล้วประวัติสิทำไมถึงเรียกเราว่าน้องพี
ใช่ เออทำไมอ่ะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
สมัยเรียนเรามีมาฉายากันปะ
อ๋อเพราะว่าได้ยินคุณแม่พีพีเรียกพีพีว่าน้องพีแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยก็เลยเรียกน้อง
อ่าฮะ
ก็เรียกตาม
พีว่า ถูกต้องเรียกตามก็น้องพีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเรียกตาม เราไตเติ้ลมันคนแรกที่เริ่มเรียกว่าน้องพี
หลังจากนั้นทุกคนก็
แล้วจากนั้นคนนั้นก็เรียกว่าน้องพีแต่อันนี้เรียกว่าพีพี
น้องพี ชีมีความแบบ น่ารักน่าทะนุถนอมน่าเอ็นดูก็แบบน้องพี
โอ้ อ๋อน้องพี เขาบอกว่าเอาขากล้องไหมพีพีดี
น้องแบบ ใครบอก
เฮ้ยแบบทักทาย inter fan หน่อยไตเติ้ลไตเติ้ลกับเบลภาษาอังกฤษสำเนียงดี
So hello Interfans
อือหือ
I'm PP's punpreedee Eddie
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ yes of course
Yes of course
but <laughs> both of you are my bestie
Yeah
อือหือ มึงไม่พูดเลยค่ะปกติเป็นคนพูดเยอะมากนะคะ
เออไอเบล ไม่ ค่อยพูดค่ะปกติเรียบร้อยอ่านคอมเมนต์หน่อยค่ะ
ปกติ คือเพื่อนเบลอ่ะคนนี้ค่ะ <laughs> จริงๆ บอกว่ามาเจอพีก็คือเหมือนเจอเบลเลย <laughs> เออแสดงว่าก็เป็นคนพูดเก่งแต่เธอก็พูดเก่ง
เก่งมากค่ะถ้าพูดไม่เก่งก็คืออยู่แก๊งนี้ไม่ได้
คือ อยู่กันไม่ได้คืออยู่ด้วยกันคือแย่งกันพูด
ถู ก
ถ้าไม่ได้ไลฟ์
ฮะ
อ๋อ
อ่ะเราเข้าไปใช่ไหม
เออเข้ามา
เขาแบบผู้กำกับเหรอคะ
กำกับ
ผู้กำกับเหรอคะ
เออ
ใช่ ก็จะแบบนานๆเจอกันทีเพราะพี่พีก็ไม่ค่อยว่างเหมือน
ไม่แต่ว่า
แต่ว่าถ้าแบบ
เจอกันน้อยมากเพราะว่าคนหนึงอยู่น่านคนหนึงอยู่นคร
กรุงเทพนี่แหละอยู่กรุงเทพกลับมานานมากแล้วไม่ได้กลับนครเลย
อ๋อกลับมากรุงเทพแล้ว อ๋อ โอ้โหรักสะอาดว่ะ
กลับมานานมาก
ไม่แต่ว่าด้วยความที่ไม่ค่อยได้
น้องพีอัปเดตบ้างนะ
ไม่ค่อยได้อัปเดตกับเพื่อนจริงๆแบบน้อยมากๆแต่วันนี้ได้มาเจอเพื่อนก็
เออ
happy ค่ะก็จะดีๆแบบเนี้ยแหละทุกคน
มึงอ่านคอมเมนต์ได้
อ่านไม่ได้เหมือน
นั่นสิ
มึงอ่านนะ
กัน รวมแก๊งสมัยมหาลัยใช่ไหมใช่ค่ะ
ชอบฤดูไหน ใช่ค่ะ
ชอบฤดูไหนที่สุด ฤดูไหนก็ได้ที่มีเธอ
เอ้ย
ตอบเหมือนดาราเลยอะดาราปะ
ดารา
บ้าแค่หน้าเหมือน เออ เขาบอกว่า
อุ้ย
Hi from Philippines Hi BPPM from Cambodia Hi the fans Hi everyone
ฟอร์มอะไรนะ Cambodia ต้องพูดภาษาอะไร
from Cambodia Selamat pagi เอ้ยไม่ใช่ มิงกะลาบาปะ สบายดี ใช่ปะ
พี่บอลหัวร้อนแล้วว่า
<laughs> เขาบอกว่า
พี่บอลขำหนักเลยอะ
อ่ะสิ่งดำรุ่นนี้เอ้ยสิ่งดำรุ่นนี้มีเรื่องพีพีอะไรไหมคะฝอยหน่อย
สิ่งดำรุ่นนี้มีเรื่องสิ่งดำ70
เออรุ่นเรา70
เป็นรุ่นที่ มีดาราไง
มีดาราอยู่ในคณะค่ะ
มีอะไรอยู่ในคณะ
เออเป็นรุ่น ไม่ค่อยมีอะไรมาพวกเราแบบน่ารักค่ะ
อย่าเลยบางอย่างก็เป็น confidential บ้างก็ได้นะ เปิดเผยไปหมดคนอาจจะตกใจ
ใช่เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ส่งไง อ๋อ
เขาบอกว่าขอโทษนะคะถ้าแบบแย่งกันพูด
ไม่ทำไมไม่ส่งตอนที่
เพราะเราชอบพูดกัน ไปกินอะไรวันนี้มากิน
เมทรงไส้งอน
ใช่
กล้องหลังกล้องหลัง
มีงานนครสวรรค์บ้างไหมยัง
อะไรอะ ตัวอีกรอบนี้
ไหนอะไรนะ
ไม่สอน
วันนี้กินเยอะมาก
อ่านชื่อร้านว่าอะไรนะ
เอาจริงป่ะยังไม่รู้เลยว่าชื่อร้านอะไร ไมซอนไซโกใช่ป่ะคะ เอาใช่ป่ะ ขอโทษนะถ้าหนูอ่านร้านผิดอ่ะ ไม่ใช่หรอ
เมทรงไส้งอน
อ๋อเมซงไส้งอนครับ
เขามาไม่ถูกเลยเขาจะตามมาเขามาไม่ถูก
ทำดีๆเราเป็นดารา
เฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าน่ารักทุกคนเล
ขอบคุณค่ะ
ย บอกว่า อวยพรหน่อยจะสอบแล้วสู้ๆนะคะขอให้ทำข้อสอบได้ตั้งใจนะ
สู้ๆนะคะทุกคน
ใช่ช่วงที่เราอ่านช่วงที่เราจะสอบกันก็คืออยู่แต่ร้านกาแฟตลอดเลย เจอกันเป็นเหมือนแบบ เหมือน
ตอนไหนนะ
ไลฟ์กับน้องพีอยู่ดีก็มีคนฟอร์มมาแบบ
เอาเหรอ <laughs> เหมือน we bear
สงสัยเขาอยากเอารูปมาเข้าที่โรงเรียนนะ
bear bear beers มากแปลว่าอะไรอ่ะ we bear beers หนังเหรอคะหรือ
วีแบแบหมีสามตัวนั่น
อ๋อ we bear beers we bear bears
ไง ที่มีกริซซี่ใช่ไหมแล้วก็แพนด้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไร
อ๋อ อืม
นี่ไงวีแบแบ
I am from China พี่นี่ฮาวนี่ฮาว น้องอยู่จีนพูดจีนได้ปะ
น้องจริงๆพูดจีนไม่ได้
โอเค
ถามพี่ปอนพี่ปอนอาจจะพูดได้
พี่ปอนพูดจีนได้ไหมคะ เอ่อ น่ารักทุกคนขอบคุณค่ะ Powerpuff Girls มาก เดี๋ยวถ้าอีกสองคนกลับมาจะเป็นอะไรดีอะ
ทุกคนช่วยคิดหน่อยว่ามันมี5คนอ่ะมันควรจะเปรียบเทียบกับ character อะไรดี
ใช่แก๊งหนูมีห้าคนครับ โอ้ยละครสั้นน่ารักมากขอบคุณค่ะ
นี่เหรอละครสั้นที่แสดงอยู่3คนนี่เหรอ
แนะนำ แนะนำอะไร เขาบอกว่าแนะนำหน่อยพรุ่งนี้ทานอะไรดีเพื่อนๆแนะนำหน่อย
อยากทานประเภทไหนคะนี่ไปแนะนำเขาแล้วหนึ่ง่
นี
ว่างเหรอ
อาไตเติ้ลชอบกินอะไร
เราชอบกินทุกอย่างที่เป็นของทอดของหวาน
โอ้ยเหมือนกัน
อร่อย
แล้วเบลชอบกินอะไร
ชอบกินโอกาจิ
อ๋อก็จูอ๋อชอบกินแบบ healthy
บอกเขาไปสิเมื่อวานสั่งไปกี่จาน
เมื่อวานสั่งไปสี่จาน
ฮะ
กินสองคน
กับยูจิน
กินหมดด้วย
โอ้โห สั่งไปกินที่บ้านอะนะ
กินที่ร้านนี่แหละ
ขอกินที่บ้าน
ที่ร้านนี่แหละ
เนี่ยทุกคนคือแบบแก๊งเพื่อนพี่เป็นแบบนี้แหละพี่พี can say hello Cambodia
อ๋อ
hello Cambodia
ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ไม่ like
อ๋อ
มันคือคำทักทายของเขามันต้องพูดว่าไง
How to say hi in Cambodia language?
ฮะ
เออ
search สิ search สิ
ไข่ดาวกินกับแม็กกี้หรือซอสมะเขือเทศ อร่อยกว่าพี่ชอบกินกับแม็กกี้เหมือนกันนะคะ
แม็กกี้ค่ะ
Hi from Malaysia. Hi
สวัสดีแม่กูหน่อย
แม็กกี้เท่านั้น
83
แม่กูส่งมาว่าแม่กูส่ง
สวัสดีแม่เบลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวารีใช่ไหม
ตอนนี้เบลปลอดภัย
คุณวารี
คุณวาลีสวัสดีนะคะ
คุณวารี
คุณวาลี
แสดงว่าคุณวารีเป็น FC สิทำไมถึงเข้ามาดูได้
คุณวาลีน่ารักมาก ขอบคุณที่เวลาหนูซื้อแว่น คุณวาคุณแม่เพื่อนพีพีนะคะ แม่เบล แบบว่าเปิดร้านแว่นอยู่ที่นครนะคะ แว่นทรงสวยมาก หนูสั่งตลอดเลย ที่หนูใส่อยู่ทุกวันนี้ก็ เป็นแว่นแม่เบล
ขอ tie-in
tie-in tie-in tie-in โอเค
ที่แบบว่า ที่แบบราคาน่ารักราคาพิเศษให้
ร้านนี้นะคะเข้าไป follow กันได้ค่ะ
เรา tie-in ได้เลยใช่ไหม
เห็นไหมอ่ะ
นี่เขาบอกว่าเคมีเดียวกันจะอยู่ด้วยกันได้ เห็นไหมเขาเริ่มจับจุดพวกเธอได้แล้ว
ใช่
อยากเป็นรุ่นน้องสิ่งดำมาก มาเร็วมาเป็นด้วยกัน
มาเป็นรุ่นน้องสิงห์ดำเลย
เขาถามว่าก่อนสอบเข้าจุฬาเตรียมตัวสอบไงบ้าง อ่ะทีละคนเลยอ่ะ
ไหว้พระเอาค่ะเราเลย
<laughs> เอาด
ตอนนี้ยังแก้บนไม่หมดเลย
ี จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่จริง ไม่จริง
เอาเตรียมตัวยังไงอยากรู้
ก็ สอบ GAT PAT
อยาก
เหมือนเคยถามคำถามนี้กับพีพีเหมือนกันนะ
อะรอบนั้นอะ เออสอบ GAT PAT อะแล้วก็เหมือนยื่นแค่แบบ
เออใช่
ภาคเราอะมันยื่นแค่ GAT อย่างเดียว
อ๋อยื่นแกะเออ
เออแล้วก็เกรดเฉลี่ย
เออใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วไตเติ้ลอ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
พี่ก็ลองยื่นดูเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ติด
เอาระวังผมลงจาน
Hello from Philippines ฟิลิปปินส์
ใช่
ใครบอกอะ
ต้องพูดว่าอะไร Mabuhay เหรอ
พูดว่าอะไรในแฟนๆระวังผมลงจานขอบคุณค่ะ
แฟนคลับบอก
อยากเมายูจินมากกะแต่ว่าเดี๋ยวจะกลางไลฟ์ไปตอนที่ระหว่างที่พี่มึงไงกินอยู่ใช่ปะแล้วยูจินเก็บตะเกียบไว้ตลอดเลย
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่คือแบบสมมติตะเกียบมันวางอยู่ใช่ปะคะแล้วมันเหลือบออกมาแล้วยูจินอ่ะ ก็คือเก็บตะเกียบดันให้ตลอดเลยกลัวตกอ่ะ
ดังแล้วถูก mention ถึง
เออ
ถูก mention
ขายของหนึ่ง
punpreedee
<laughs>
ไม่เกี่ยว เคเคเค
คิดจะเรียนปอโทไหม ถ้าสมมุติว่ามีเวลาก็อยากไปเรียนแต่ถ้าตอนนี้ก็เรียนไปก่อน
โอเคโอเค ใช่แต่จริงๆรู้สึกว่าปอโทมันเป็นเรื่องของการ manage เวลา มันต้อง manage เวลาตัวเองให้ดีเราต้อง
อืม นี่ถามคนเรียนปอโทอยู่เป็นไงคะ
เอาถามคนที่เรียนจบแล้วดีกว่า
อ่ะ คนที่เรียนจบเรียนปอโทเป็นไงคะ
ทำไมหรอ
เขารู้ป่าวว่าเราเรียนอะไรเราเรียน marketing
เรียนอ๋อเรียน
เขาพูดว่า เขาถามว่าอะไรอะ
ไม่แบบเรียนปอโทเป็นยังไงรู้สึกเป็นไง
ไม่รู้คือถ้าทำงานไปด้วยแล้วแบบเรียนไปด้วยมันต้อง manage เวลาให้ดีอะ
อ๋อก็รู้สึกว่าชอบกว่าปอตรี
เอาจริงเหรอ
แบบเรียน marketing ปอตรีเรียนรัฐศาสตร์อืม
อ๋อหมายถึงว่าชอบเพราะว่าสาขาวิชาแต่ไม่ได้ชอบวิธีการที่เรียนถูกป่ะหรือว่า
ใช่ วิธีการเหรอวิธีการอะเอาจริงๆแบบเราว่าจุฬาสอนดีกว่าเราเรียนแบบที่อังกฤษ
ใช่นี่ว่า
อ่า
ใช่ แต่ว่าก็จะได้แบบเหมือนทำส่วนใหญ่เน้นแบบโปรเจกต์กับเพื่อน
อันนี้ยังดูอยู่เหรอ
อะไรแบบนี้ถ้าเกิดเรียน marketing นะทุกคน
เออ อ่า อันนี้เรียน marketing ทำอะไรบ้างอะตอนเรียน
ก็การตลาด
การตลาดล้วนๆคือต้องแบบมี
อ๋อ
เออ
กราฟมีอะไรอย่างงี้ไหม
มันต้องรู้เรื่องแบบ
ออกสูตรออก new product อะไรอย่างนี้แบบ
อืม
อ๋อ
ออกแบบว่าจะเกี่ยวกับการตลาดอะส่วนใหญ่
อ่า
ใช่
ยากไหม
รัฐศาสตร์ยากกว่า
เรารู้สึกว่า
<laughs> น่าจะยากกว่า
หรืออาจจะไม่ถนัดด้วยปะหมายถึงว่าพวกเราดูไม่ได้ถนัดขนาดนั้นแต่ก็เรียนไปให้มัน
หมายถึง marketing อะเหรอหรือเราจะเอารัฐศาสตร์รัฐศาสตร์
พวกเราสิ
จบอะไรก็ดีใจว่าค่ะอ่ะแล้วไตเติ้ลตอนนี้เรียนปอโทอะไรอยู่คะ
เรียนบริหารการศึกษาค่ะเพราะว่าเราทำโรงเรียนใช่ไหมคะอนุบาลเป็นคิดค่ะ tie-in อีกแล้ว
อืมเป็นไงคะ
ก็ตอนนี้ก็ดีค่ะถ้าสมมติแบบใครมีลูกมีหลานนะคะอยู่ที่จังหวัดน่านจังหวัดใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็สามารถไปเข้าได้นะคะโรงเรียนเพื่อนพีพีค่ะ
ไทยอีกหนึ่ง แต่พี่ยังไม่ได้เรียนปอโทเลยอ่ะยังพี่อยากยังอยากทำงานอยู่อะค่ะ
ไม่โทรศัพท์อะไรไม่รู้อะน้องพี
ค่ะฮะ
ไม่รู้
พีพีกินเก่งใช่ค่ะ
ไม่
พีพียูเซโซซาเดอ๋อคาเม
เซอ เซอเดคาแม
คืออะไรอะ
จูแฟนแค่
จูแปนแคนโบเดีย
แปลว่าอะไรคะไม่รู้
โซซาเดก็คือ hello ป่ะ
เซอร์เดคาแม
รัฐศาสตร์
เก็บเอยากไหม
เก็บอะไรเก็บเอยากไหม
เก็บเอ
เจนเอ็ด
เจเน็ตง่าย
เจนเอ็ดเก็บเอ
เจเน็ตเก็บเอค่ะแต่ว่าวิชาภาคยากมากมากเหนื่อยมาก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 
แต่วิชาภาคก็ยากอยู่
tie-in เก่งขายของชอบ เออแก๊งสามคนเหรอคะจริงๆมีห้าคนค่ะแต่ว่า
ห้าคนค่ะ
คนคนหนึ่งอยู่อเมริกาส่วนอีกคนไปเข้าอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ดูไบ
เอออยู่ดูไบ
หรือไป
ส่วนเราดูแลดูอาหาร
แต่เราอยู่ไทยนะคะ
ใช่ค่ะเราอยู่ไทย
อยู่ร้านอะไรนะพีพี
โอ้ย
ให้เขาพูดชื่อร้าน
ไม่ได้
อยู่ชื่อร้านอะไรนะ
น้องพี่มันจะเครียดจริงๆแล้วนะ
เอาจะเชื่อจริงๆแล้วไม่สั่นไส้งอน
มันเมทรง
โอ้ย อ๋อเมซงไซงอนขอโทษนะคะถ้าอ่านร้านพี่หนูไม่ได้ตั้งใจนะอย่าว่าหนูกันนะ
ว่าถ้าเขาสปอนเซอร์นี่เขาถอนออก
<laughs> อ๋อซัวซาดีแปลว่าฮัลโหลอ๋อขอบคุณค่ะ thank you Apa khabar เป็นภาษามาเลเซีย
อาปาคาบามาสามาเลใช่จำได้เรียนมาเลเหมือนกันเจนแรง
อ๋อเอ อเจแรงพี่เรียนอินโด
อาปาคาบา เอาน้องมีเรียนอินโดเหรอพี่เรียนมาเล
พี่เรียนอินโดก็จะได้เป็นแบบ
แต่มันคล้ายกันอยู่นะ
เออเออคล้ายกันแบบ Selamat pagi selamat malam nama saya พีพี
ไม่เป็นไรเพื่อน
อ่า
เอ อฮะอะไรหรอ
พี่บอกว่าให้เขาเช็ดโต๊ะไหมโต๊ะมันเลอะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนสกปรกอยู่แล้ว
ทุกคนได้ยินไหม ไม่งั้นอยู่กันไม่ได้
คือกูเห็นพนักงานขำอ่ะเขาแบบ
หรือว่าเขาดูไลฟ์ TikTok เอ้ยไลฟ์อุ้ยไลฟ์
อะไร
IG เราอยู่
ไม่เราควร mention ถึงวีรกรรมกับแบบกับกระติบนิดนึงไหมที่แบบว่ากระติบมันสามารถแบบดูไพ่ยิปซีได้
ดูดวงได้
เออใช่ เดี๋ยวย้ายไปไลฟ์ใน TikTok นะคะ จะได้สลับแชร์กัน
จะไลฟ์ใน TikTok ด้วย
ทุกคนอย่าว่ากันนะ เดี๋ยวพี่ขอไปไลฟ์ใน TikTok นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใน